อย คอย ชุลมุนนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
คอย
Happy birthday to you
To you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday ยังคอยก่อนไม่จุดไฟ
Happy birthday Happy birthday เดี๋ยว ไม่จุดไฟนะ
Happy birthday to you ดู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 
Happy birthday to you เดี๋ยวแม่จะให้น้องลงไปกินด้วย เข้าใจป่ะ เอาน้องลงไปก่อน แล้วแม่จะเอาเทียนออก
เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะทุกคน 4 ขวบแล้วว่า
นะแบ่งน้องคนละอัน อย่าเพิ่ง ยัง
คอย
คอย
สามคอย
คอยด้วย เดี๋ยว
สาคอย
หรรษาคอยได้ไหมพาเพลินคอยแล้ว แม่ไปไกลๆก่อน มองไม่เห็น อ้าวคอย
คอย
คอย
ไอ้สาคอยก่อนนี่
หรรษา
ไม่ไหวแล้วสาไม่ไหวแล้ว สาคอยก่อนคอย
พาเพลินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยว โอเค กิน กินเอาหรรษากิน
อ่ะดูกันดีๆค่ะช้าๆนะคะเห็นไหมคะสวบเข้าไปเลยค่ะ
กิน
เอาเอ้ยเอาอะไรเนี่ย แต่ดูหรรษาดิ
หรรษาเข้าไปทั้งก้อนเลย
เรียบร้อย
ไม่ได้แล้วหมดแล้วแม่โอให้แค่นั้นนะคะ
เรียบร้อย
เพราะว่าหรรษากินข้าวกลางวันไปแล้ว
พอพอพอ พอเรียบร้อยไม่ต้องแย่งไม่แย่งไม่แย่ง
เดี๋ยวมันจะเกิน มาตรฐานที่ร่างกายน้องหมา ได้รับมากเกินไป อันนี้ของพี่เพลินเขา ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ พี่หนึ่งนะ พี่หนึ่งส่งมาให้ทุกปีเลยนะ เค้กเบกาโบนเนี่ย
หรรษาได้กินไปแล้วนะ
หรรษากินไปแล้วดูทันไหม ไม่รู้แม่โอถ่ายทันไหม
ย้อนกลับไปดูนะต้องรีบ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 ดูเลยนะ
ไป ได้ยินปาบอกปาต้องรีบๆให้พี่เพลินกินก่อน
เพราะเมื่อกี้มัน ครับครับไปเลยสองที
ยังมีไส้กรอกแล้วก็มีสมูทตี้อยู่นะคะ แต่ว่ามันแข็งเป๊กมาก เดี๋ยวค่อยเอามาให้อีกที
ค่ะพาเพลินไอ้หรรษา
หรรษาไม่ได้อะหรรษาไม่ได้อะไม่ไหวแล้ว
ไม่
ไม่ไหวแล้วพอ
คอยให้พี่กิน
ตัวเองกินก่อนนะหรรษา
เองกินก่อนแล้วอะ
โอเค โอเค เค้กวันเกิดแบบฉุกละหุกมาก นี่ ดูหน้า ดูหน้า โอเค
ขอบคุณทุกคำอวยพรที่มีให้พาเพลินนะคะอาจตอบไม่หมดแต่แม่โออ่านหมดทุกอันนะ